สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่กำลังรับชมรายการข่าวชัดประเด็นจริงทางช่อง สิบสาม สยามไทยครับตอนนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงช่อง สิบสาม สยามไทยนะฮะเราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับเนื่องจากว่าได้เราได้รับทราบข่าวดีว่าตัวครูแดนเองเนี่ยจะถูกนำส่งมาจากทางรัฐว้าส่งมอบให้กับเมียนมาแล้วก็จะถูกนำตัวส่งนะฮะให้กับ ที พี ซี ไทยก่อนที่จะนำส่งมอบให้กับทางเจ้าที่ตำรวจนะในเขตพื้นที่นะฮะเพื่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดนะฮะก่อนที่จะมอบตัวให้กับตัวคุณแม่นั่นเองครับซึ่งคุณแม่เองก็ตั้งตาคอยตั้งตารอการกลับมาของครูแดนเพราะว่าครูแดนนี้จากไปนะฮะจากจากคุณแม่ไปประมาณเจ็ดเดือนได้เศษเจ็ดเดือนเศษได้ครับที่ตั้งตารอคอยถือว่าเป็นข่าวดีในรอบเจ็ดเดือนของคุณแม่เลยที่ตั้งตารอคอยครูแดนกลับมานะฮะวันนี้นะฮะคุณแม่เองและทีมงานของเราได้จึงเดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะมารอรับตัวครูแดนนะครับตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะเราตั้งตารอนะฮะตอนนี้ก็เป็นความหวังอีกความหวังหนึ่งครับหลังจากได้ทราบข่าวว่าทางในส่วนของ ตำรวจผู้ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเองร้อยตำรวจเอกมานพเสนากุลเองได้ออกหนังสือเรียนเชิญแถลงการ ในการจับกุมคดีกระบวนการค้ามนุษย์ในเขตพื้นที่เชียงรายโดยเชิญสื่อมวลชนในเขตพื้นที่เชียงรายด้วยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ผู้ช่วย สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นประธานในกำหนดการในการจัดแถลงข่าวในการจับกุมกระบวนการค้ามนุษย์ในเขตพื้นที่เชียงรายในวันที่ สิบเก้า คือวันนี้แหละเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับณตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายที่ศูนย์ราชการเชียงรายนั่นเองครับตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซึ่งก็ได้ยินแบบนี้เองแม่ก็ใจชื้นขึ้นมาครับว่าโอ้แสดงว่าลูกชายเราน่าจะได้ออกมาทันแถลงข่าวในเรื่องนี้ซึ่งก็เป็นความหวังอีกอย่างหนึ่งที่เราตั้งตาคอยเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเราได้ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝั่งไทยยังไม่ได้รับรายงานนะครับจากฝั่งเมียนมาเลยว่าจะส่งตัวครูแดนมาตอนไหนซึ่งเราก็เป็นกำลังใจนะฮะเราแต่เราก็คาดว่า อาจจะส่งมาตอนเที่ยงหรือบ่ายโมงอาจจะทันในการแถลงข่าวที่บิ๊กโจ๊กนะฮะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับได้มาแถลงข่าวก็เป็นไปได้ก็คือตั้งตาคอยตั้งตามความหวังซึ่งเวลาประมาณสักบ่ายสองเองเนี่ยคุณแม่เองเนี่ยก็จะเดินทางไปที่ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อจะไปรอฟังข่าวดีนะพร้อมกับการแถลงข่าวของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนั่นเองครับรวมไปถึงอาจจะมีการกล่าวขอบคุณที่ท่าน รับงานเรื่องนี้และประสานงานเรื่องนี้จนเป็นข่าวดีที่เราได้รับฟังกันว่าจะมีการส่งตัวครูแดนกลับมาฝั่งไทยครับอ่ะแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแม่ครับยังไงบ้างครับหลังจากได้รับทราบข่าวแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
แม่รู้สึกดีใจรู้สึกว่าเป็นข่าวดี
ข่าวดี
ที่ รอคอยมาตั้ง หกเจ็ดเดือนแล้วก็ได้ยินว่า
ครับ
วันนี้ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆท่าน บิ๊กโจ๊กจะมาที่นี่
ครับ ครับ
แม่ก็ มารอรับลูกชาย ไม่รู้ว่าได้ออกวันนี้หรือวันไหนแต่ว่าก็ดีใจดีใจมากๆขอขอบพระคุณท่าน
ครับ
ขอบพระคุณท่านที่
อืม
ดูแล ช่วยเหลือแต่ถึงยังไงก็ได้ได้ออกหรือไม่ได้ออกแต่ว่าเราก็ได้ยินได้ยินมาอยู่ว่าคงไม่ วันนี้ก็พรุ่งนี้เนาะ
ครับผม
เออแม่ก็โอ้ดีใจมากๆเลยมาตั้งแต่ เมื่อวานนี้เรามารออยู่ที่เชียงรายก็รอให้ถึงเวลาที่จะได้เจอลูก
อืมครับ
นอน วันเมื่อคืนนี้นอนที่เชียงรายนอนก็ไม่ค่อยหลับ
ครับ
ตื่นเต้นและดีใจ ที่จะได้เจอลูก
ครับ
ว่าลูกจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
ดีดีใจจริงๆค่ะที่ ยังมีวันนี้
อืม
ยังมีความหวังแล้วก็มีถึงว่าวันนี้ มาถึงเนาะหรือไม่มาถึงก็น่าจะได้ยินข่าวก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรืออะไรนี่เราก็ยังมีความหวังเราก็แม่ก็ดีใจ
ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ ทุกท่าน ที่ให้ความช่วยเหลือและดูแลประชาชนเนาะ
อืม
และส่วนของแม่ก็เป็นประชาชน ตัวดำๆคนหนึ่ง
อืม
อ่าที่ไม่ได้ มีอะไรเลยเนาะแต่ถ้าก็ท่านก็ยังมองเห็นไม่ว่า
ครับ
ท่านจะใหญ่หรือจะเล็กจะรวยจะจน
อืม
ท่านผู้ใหญ่ก็เล็งเห็นความสำคัญของประชาชนลูกหลานของท่าน ลูกหลานของท่านชาวไทยทุกคนเนาะไม่ใช่เฉพาะลูกของแม่ ที่โดน ถูกหลอกไปอย่างนี้รวมทั้งคนอื่นท่านก็ได้ช่วยเหลือมาหลายและหลายหลายคนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าณตอนนี้ แม่จากที่ไม่มีความหวังณตอนนี้มีความหวังแล้วก็ ใจชื้นขึ้นมามาก
ครับ
จะขอให้ลูกได้ ออกมาเร็วๆไม่ให้ถึงวันนี้ พรุ่งนี้หรือว่าตอนไหนก็ดีก็ยังมีความหวังว่าที่จะได้ยังยังมีชีวิตอยู่
อืม
อ่าหลังจากที่ไม่คิดว่า แต่ก่อนว่าลูกจะมีชีวิตอยู่ไหม แล้วใครจะช่วยเราเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้อันนี้เราเป็นประชาชนหาเช้ากินค่ำตาดำๆคนหนึ่งแล้วเราจะไปยังไงขอร้องยังไงลูกเราจะอยู่ยังไง
อืม อืม
แต่พอลูกขอความช่วยเหลือมาแล้วเราก็มาขอความช่วยเหลือจาก เลขานุการท่านก็พาไป ร้องเรียนไปขอจากท่านผู้ใหญ่แต่ท่านผู้ใหญ่ทุก ท่านท่านก็ให้ความช่วยเหลือเต็มที่
ครับ
แต่ตอนนี้แม่ก็ ตื้นตันใจแล้วก็ ดีใจมากๆที่จะได้เจอลูกอีกครั้งลูกก็เหมือนกับว่าตายแล้วก็เกิดใหม่เนาะถ้าได้ออกมาเจอแม่นี่
อืม
ก็ ส่วนณตอนนี้แม่รอคอยให้ลูกกลับมาก็ขอขอบพระคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่และสื่อมวลชนทุกท่าน
อืม
ที่ให้ความช่วยเหลือที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้จน ลูกชายของแม่ ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือและก็จะได้กลับมาสู่อ้อมกอดของแม่
อืม
ก็ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับอัปเดตข้อมูลนะครับในเรื่องของการดำเนินการในการช่วยเหลือครูแดนนะครับหลังจากที่เราได้ทราบข่าวนะฮะเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบหก นะฮะ สิบหก เองนะว่าครูแดนน่าจะได้กลับมาที่ไทยนะฮะคุณแม่ตอนนั้นก็ยังอยู่ที่นู่นเลยอยู่ที่ สวรรณเขตอยู่ที่อุบลอยู่เลยนะฮะเราก็เดินทางมาฮะจากอุบลราชธานีฮะเดินทางมาที่เชียงรายนะครับก็มาถึงเชียงรายเมื่อคืนนี้เองครับก็ได้พักคุณแม่อย่างที่บอกว่าคุณแม่ก็นอนหลับพักผ่อนแต่คุณแม่นอนไม่หลับครับเพราะว่าตื่นเต้นนะฮะว่าจะได้เจอหน้าลูกชาย
ค่ะ อ่า
นะฮะในเช้าวันนี้เราคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับที่เราได้รับข้อมูลนะจากในส่วนของหน่วยข่าวในพื้นที่รวมไปถึงหน่วยข่าวกรองต่างๆเองว่าจะมีการส่งมอบตัวคุณแดนในเช้าเมื่อวานเวลา เก้านาฬิกา
ค่ะ
นะฮะโดยรัฐว้าเองจะนำตัวครูแดนเองมาส่งมอบให้กับทหารเมียนมาที่ด่านท่าขี้เหล็กนะครับแล้วก็ทหารเมียนมาเองก็จะมีการสอบปากคำสอบสวนเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการนำเข้ามาในส่วนของเขตพื้นที่นะฮะในของพม่านั่นเองว่ามาอย่างไรก่อนที่จะส่งตัวครูแดนเนี่ยเองนะฮะมาที่ฝั่งไทยมาให้ ที บี ซี ไทยนะฮะรับตัวแล้วก็ส่งมาที่ตำรวจภูธรในเขตพื้นที่นะฮะที่รับผิดชอบนะฮะแล้วก็ ก็ชัดว่าจะได้รับครูแดนกลับแต่เมื่อวานเองเนี่ยตลอดวันที่เราฟังข่าวเราติดตามตลอดเลยว่าจะได้ออกมาตอนไหนได้มาอย่างไรนะฮะก็ติดต่อประสานงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานนะครับ <coughs> ก็มีการยืนยันนะครับกับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับท่านก็แจ้งมาว่าโอเคครูแดนเอตอนนี้อยู่ระหว่างการที่จะเดินทางมาที่ด่านท่าขี้เหล็กนะแต่ไม่ทราบว่าหลังจากที่มาถึงด่านท่าขี้เหล็กแล้วเนี่ย จะได้กลับมาประเทศไทยเมื่อไหร่ต้องอยู่ระหว่างการสอบสวนของในส่วนของเมียนมาแล้วก็รอทางเมียนมาประสานกลับมาก่อนว่าจะกลับมาตอนไหนซึ่งท่านก็ยังไม่สามารถที่จะระบุให้แน่ชัดได้ว่าจะกลับมาสู่เมืองไทยได้ตอนไหนเวลาใดนะฮะท่านก็ยังไม่ได้ให้คำตอบแต่ท่านยืนยันว่าท่านจะยินดีช่วยเหลือครูแดนกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงท่านก็ให้แม่สบายใจได้ได้ ในระหว่างเดียวกันนะฮะในส่วนของ ท่านท่านอธิบดีกรมการกงสุลนะฮะท่านฉัตรชัยเองเนี่ยท่านก็แจ้งนะความคืบหน้ามาจากที่เราไปยื่นเรื่องร้องเรียนท่านตั้งแต่แรกๆแหละตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาท่านบอกว่าตอนนี้ก็เป็นข่าวดีนะทาง กงสุลไทยเองเนี่ยได้มีการพูดคุยประสานงานกับกงสุลพม่านะแล้วก็ได้รับคำตอบเมื่อช่วงตอนกลางคืนที่ผ่านมาว่า ทางรัฐเมียนมาเองเนี่ยเมียนมาเองจะรับตัวครูแดนจากทางรัฐว้าแล้วก็จะทำการสอบสวนก่อนนะฮะก่อนที่จะส่งตัวกลับมาไทยก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วฮะเราก็เลยเดินทางมานะฮะมารอครูแดนก็มาถึงเมื่อคืนนี้เองนะก็ได้นอนพักอย่างที่คุณแม่บอกนะแล้วตอนเช้าเราก็ตั้งตาว่าโอเคตอนเช้าเก้าโมงเนี่ยคงจะได้ฟังข่าวดีนะฮะว่า ทางรัฐว้าเองเนี่ยน่าจะส่งตัวครูแดนมาที่เมียนมาเรียบร้อยแล้วแล้วเมียนมาก็คงน่าจะสอบสวนปากคำเสร็จก็เราคาดว่าเราคิดว่าคงไม่นานเนี่ยน่าจะสักชั่วโมงสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก็คงจะสามารถส่งตัวครูแดนมาได้ประมาณสักเที่ยงหรือบ่ายเราคาดว่าอย่างนั้นนะฮะก็เลยติดต่อประสานงานไปยังในส่วนของ ในส่วนของหัวหน้าส่วนงานของ ที บี ซี ที่รับผิดชอบหน้าที่ตรงนี้โดยตรงท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อประสานงานมาจากทางเมียนมาเลยนะ ว่าเมียนมาจะส่งตัวตอนไหนตอนนี้ท่านก็รอฟังข่าวอยู่เหมือนกันแต่เราขอภาวนาว่า ให้ เมียนมาเนี่ยส่งตัวครูแดนมาให้ทาง ที บี ซี ไทยภายในเร็ววันก็คือภายในเที่ยงหรือภายในบ่ายโมงเนี่ยเพื่อจะถ้าเกิดว่ากลับมาทันจริงๆนะฮะก็คงอาจจะได้ฟังข่าวดีในการแถลงข่าวเพราะว่าทางถ้าเกิดว่า ที บี ซี ไทยเองได้รับตัวครูแดนแล้วเนี่ย ที บี ซี ไทยก็ส่งจะส่งให้ตำรวจในพื้นที่รับผิดชอบก็คงจะเป็นตำรวจสภ.เมืองเชียงรายนั่นเองครับที่รับผิดชอบถ้าบิ๊กโจ๊กมาแถลงข่าวตอนบ่ายสองโมงในเรื่องคดีค้ามนุษย์ ถ้ามาทันจริงๆก็อาจจะได้เจอครูแดนในงานแถลงข่าวที่บิ๊กโจ๊กมาแต่ท่านบิ๊กโจ๊กท่านก็แจ้งว่าที่มาแถลงข่าวในครั้งนี้เองไม่ได้มาแถลงข่าวเรื่องครูแดนนะแต่เป็นการแถลงข่าวเรื่องคดีค้ามนุษย์ในเขตพื้นที่เชียงรายแต่เราเราเราพวกเราเองเนี่ย ภาวนาภาวนาให้ครูแดนได้ออกกลับมาทันในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยอาจจะได้มีการทันแถลงข่าวแล้วก็จะได้มีการพูดคุยซึ่งคุณแม่เองในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเองเนี่ยก็จะเดินทางไปที่ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อไปร่วมนะฮะในงานแถลงข่าวที่บิ๊กโจ๊กนะฮะมาแถลงข่าวในเรื่องของคดีค้ามนุษย์แล้วก็หวังว่าจะได้เจอครูแดนในในเวลาตอนแถลงข่าวนะฮะแต่ถ้าถึงแม้ไม่ได้เจอครูแดนหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะฮะก็คุณแม่เองก็คงจะไปกล่าวขอบคุณบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าจริงๆในเรื่องนี้จริงพระเอกอีก อีกคนหนึ่งเองถ้าไม่มีบิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับก็เรื่องนี้
เราก็
ก็คงอีกยาวนาน
ค่ะ
เพราะว่าท่านบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยเป็นคนประสานงานทุกหน่วยงานจริงเราร้องเรียนทุกหน่วยงานแล้วครับแต่ผมเชื่อว่าในการทำงานต่างๆเอง ไม่ได้เป็นสื่อไม่ได้เป็นข่าวในการทำงานระดับล่างในในระดับสายงานผู้บังคับบัญชาได้อาจจะไม่ได้มีการเชื่อมโยงกันทุกหน่วยงานแบบบูรณาการแต่พอถ้าร้องไปทางบิ๊กโจ๊กแล้วบิ๊กโจ๊กท่านก็ได้มีการเชื่อมโยงและประสานงานแบบบูรณาการประสานงานทุกภาคส่วนนะครับทำให้การช่วยเหลือของครูแดนนี่เองเนี่ยโหได้เราได้ฟังข่าวดี
ค่ะ
ภายในเร็ววันเลยครับประมาณไม่ถึงสัปดาห์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่เราไปยื่นอย่างที่บอกขึ้นบิ๊กโจ๊กเราก็ไปที่หลวงปู่โชคอุตโมนะฮะขอให้ท่านทำพิธีให้แล้วก็ไปที่ฝั่งลาวไปหาคุณแม่โจมที่สวรรณเขตนั่นเองครับนี่คือเรื่องราวสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาในเรื่องของครูแดนนะครับก็เราหวังว่านะฮะครูแดนจะได้กลับมาในวันนี้นะฮะเราตั้งตารอครอบครัวเราตั้งตารอกว่าเจ็ดเดือนนะครับที่เราทีมงานเราทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นพี่นานานะฮะเป็นเพื่อนสนิทของครูแดนเองเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการติดต่อประสานงานนะฮะส่งข่าวต่างๆมาให้เรานะ
ค่ะ
จ่าบอยเองก็จะรายงานเรื่อยๆเลยหาแนวทางในการช่วยเหลือประสานงานติดต่อครูแดนและคุณแม่เองเนี่ยก็ไปหากู้เงินยืมเงินมา
ค่ะเพื่อจะให้ลูกได้กลับมา
เพื่อจะให้ลูกได้กลับมาทุกวิถีทางนะครับไปหากู้หนี้ยืมสินมาจริงๆครับคุณแม่บอกว่าตอนนี้ก็ทำทุกวิถีทางครับเพื่อจะนำลูกกลับมาก็มีการเติมเงินผ่านโทรศัพท์ช่องทางต่างๆเพื่อจะ
ทำยังไงก็ได้ ค่ะ ค่ะ
ให้ครูแดนสามารถติดต่อสื่อสารกับเรามาได้เพื่อได้รับข้อมูลข่าวสารแล้วก็เอาข้อมูลข่าวสารนี่แหละไปแจ้งหน่วยงานทางราชการของไทย ในการช่วยเหลือครูแดนตลอดระยะเวลาประมาณสักตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นมานะฮะตอนนี้ก็เข้าเดือนที่สี่แล้วที่เราประสานงานในเรื่องขอช่วยเหลือครูแดนแต่ที่จริงแล้วครูแดนเนี่ยหายตัวไปและขาดการติดต่อตั้งแต่ต้นเดือนมกรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เนื่องจากว่าถูกหลอก <coughs> ไปให้ไปทำงานที่เมียนมาว่าจะมีนายทุนให้งบในการสร้างหนังแล้วก็จะมีการจ้างทำละครจ้างทำหนังนี่แหละจนถูกหลอกให้เรียกค่าไถ่จำนวนยี่สิบสี่ล้านนี่ครับนี่คือสรุปเรื่องราวเราหวังว่าในช่วงบ่ายนี้เวลาสิบสี่นาฬิกาเองคุณแม่จะได้เห็นหน้าครูแดนในงานแถลงข่าว
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่หวังมากน้อยแค่ไหนครับเรื่องนี้
อ๋อตอนนี้ก็ฝากความหวังไว้ท่านที่ท่านบิ๊กโจ๊กแล้วเนาะเพราะว่าแม่นี่
ครับ
ก็มีความหวังแต่ยังไง ก็ยังเหมือนกับแสงสว่างนั่นแหละอยากที่เรามองไม่เห็นทางเนาะณตอนนี้เราก็มองเห็นเหมือนกับมองเห็นทางแล้วว่าอีกไม่นานนี้
ครับ เห็นทางแล้ว ครูแดนปลอดภัยครูแดนปลอดภัยแล้ว
ค่ะ อ่าลูกปลอดภัยเราก็ดีใจใช่ไหม
ยังไงลูกได้กลับแน่นอน ครับ
ก็เหมือนถ้าลูกได้กลับมาก็เหมือนเขาเกิดใหม่
อืม
เนาะ
อืม
ชีวิตเขาก็เหมือนได้ว่าเออ สาบสูญไปแล้วณตอนนี้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่าน ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือก็เหมือนกับว่าเกิดใหม่
ครับ อืม
ในชีวิตถ้าเขาได้ออกมาจริงๆแต่ว่าก็รอคอยไม่ น่าจะเป็นวันนี้ก็แม่ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถ้ามีจริงก็ขอ
อืม
ดลจิตดลใจให้ครูแดนได้ออกมา วันนี้
อืม ครับ
ด้วยเพราะว่า รอคอยมานานแล้วเนาะ
อืม
เหนื่อย แต่ตอนนี้ก็โอเคก็ดีขึ้นเนาะ
ครับ
ก็ได้ข่าวว่าลูกจะได้กลับมาก็ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงขอให้ลูกได้กลับมาสู่
อืม
ประเทศไทย
อืม
สู่อ้อมกอดของแม่ ขอสาธุ
สาธุสาธุครับก็ประชาชนคนไทยครับร่วมส่งใจช่วยครูแดนและช่วย save ครูแดนด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะทีมงานของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นศึกส่งกำลังใจให้คุณแม่และก็ครูแดนด้วยครับครับสวัสดีครับ